กับสวัสดีผู้ที่ชื่นชอบรับชมสปอยหนังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมูวี่สปอยมีหนังสร้างแรงบันดาลใจที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริง นี่คือเรื่องราวของหนุ่มฮิปปี้ที่เรียนไม่จบ แต่เขากับเพื่อนๆ ก็ได้สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก และได้ก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Apple Computer และหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Steve Jobs อัจฉริยะเปลี่ยนโลก เปิดหนังมาในงานประชุมพนักงานบริษัท Apple ในปี 2001 สตีฟ จ็อบส์ CEO ของบริษัทในขณะนั้น ก็เดินขึ้นมาบนเวทีและบอกเหล่าพนักงานว่าขอบคุณทุกคนมาก ยอดขายของบริษัทนั้นมากถึง 1 ล้านเครื่องในปีนี้ แต่นั่นก็ยังไม่หมด สตีฟ จ็อบส์ยังบอกอีกว่าวันนี้ผมมีบางอย่างจะให้พวกคุณดู มันมหัศจรรย์มาก และไม่มีใครบนโลกใบนี้ เคยเห็นมันมาก่อน มันคือเครื่องเล่นเพลง แต่ไม่ใช่เครื่องเล่นเพลงธรรมดา เพราะเพลงหลายพันเพลงจะอยู่ในกระเป๋าของคุณ นั่นก็คือเครื่อง iPod เครื่องแรกของโลก พนักงานทุกคนลุกขึ้นมาตบมือให้กับเขา และหนังก็ได้ย้อนกลับไปในปี 1974 หนังได้ย้อนกลับไปในสมัยที่สตีฟ จ็อบส์นั้นยังเป็นวัยรุ่นแต่งตัวฮิปปี้ไว้ผมไว้หนวดแถมยังไม่ชอบสวมใส่รองเท้าเวลาเดิน แต่สตีฟ จ็อบส์ตอนนี้เขาได้ลาออกจากมหาลัยแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาเพื่อนที่อยู่ที่นี่ ระหว่างที่คุยกับเพื่อนที่มีชื่อว่าแดเนียลอยู่ อาจารย์มหาลัยก็เข้ามาคุยกับเขา และตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์คนนี้จะชอบสตีฟ เพราะสตีฟนั้นเป็นคนเก่งและไม่สนว่าสตีฟจะเรียนต่อหรือไม่ แต่อยากให้สตีฟนั้นค้นหาตัวเองให้เจอ เมื่อคุยเสร็จระหว่างทางเดินกับสตีฟได้เห็นกับหญิงสาวคนหนึ่งวาดอะไรสักอย่างอยู่ เขาจึงเข้าไปคุยและได้รู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าจูลี่ เธอกำลังวาดฟอนต์ตัวหนังสืออยู่ทำให้สตีฟนั้นสนใจ และพอคุยกันได้สักพักทั้งคู่ก็ได้ไปมีอะไรกัน พอเสร็จกิจสตีฟก็รีบกลับจูลี่ก็เลยให้ยาอะไรสักอย่างกับเขา สตีฟก็เอาแถมขอมาฝากเพื่อนและแฟนของเขาด้วย และสตีฟก็ได้เอายามาให้เพื่อนกับแฟนของเขาเสพนอนตาเยิ้มดูท้องฟ้าด้วยกัน และเขาก็ได้เมาจนดราม่าเรื่องที่พ่อแม่ของเขานั้น ยกเขาให้กับคนอื่นตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆ คริสแฟนสาวก็เอาเขามาจูบ ก่อนที่สตีฟจะหลอนได้ยินเสียงเพลง เขาคิดว่าเขาอยู่ที่ทุ่งหญ้าทำท่าทางเคลิบเคลิ้มกับธรรมชาติ ถึงสตีฟจะออกจากมหาลัยแต่เขาก็ยังไปเรียนอยู่ ถึงแม้ว่าสตีฟนั้นจะลาออกจากมหาวิทยาลัย แต่เขาก็ยังคงไปเรียนวิชาที่เขาชื่นชอบอยู่อย่างเช่น วิชาออกแบบตัวอักษร และวิชาคอมพิวเตอร์ เขากับเพื่อนที่มีชื่อว่าแดเนียลได้ไปวัดพุทธเซน ว่ากันว่าทั้งคู่ศรัทธามาก ถึงขั้นเดินทางไปที่อินเดีย เพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตที่แท้จริงกันเลย และในช่วงวัยรุ่นที่แสนสนุกก็ได้สิ้นสุดลงต่อมาในปี 1976 สตีฟ จ็อบส์ก็ได้งานทำที่บริษัทผลิตเกมที่มีชื่อว่าอันตาริ งานก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาที่มีอยู่อย่างเดียวก็คือ ตัวของสตีฟนั้นมีนิสัยที่เข้ากับคนอื่นได้ยาก เป็นคนปากจัดไม่พอใจอะไรเนี่ยมันก็ด่าหมด หัวหน้าของเขาก็เลยเข้ามาพูดคุยว่าพนักงานคนอื่นเนี่ยไม่ชอบนิสัยของนาย และนายเนี่ยก็ตัวเหม็นไม่ค่อยชอบอาบน้ำอีกด้วย แต่เขาเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้สตีฟ จ็อบส์ออกมากนัก เพราะสตีฟนั้นเป็นคนที่เก่งมาก สตีฟก็เลยบอกหัวหน้าว่างั้นผมของานทำโปรเจกต์เดียว หัวหน้าก็เลยบอกว่าตกลงและให้งานกับเขา โดยมีค่าตอบแทนสูงถึง 5,000 US ดอลลาร์ สตีฟรีบกลับบ้านทำงาน แต่เหมือนว่าวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งจะมีปัญหา และมันเยอะแยะไปหมด เมื่อไร้ซึ่งหนทางเขาจึงโทรหาเพื่อนรักที่มีชื่อว่าวอตให้มาหาเขา พอวอตมาหาก็ได้ลงมือบัดกรีเมมบอร์ดช่วยสตีฟ สตีฟเนี่ยก็ได้ขอบคุณและบอกเพื่อนว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นลูกน้องใครอีกแล้ว วอตได้บัตรจีไปแล้วถามว่าถ้าเสร็จงานนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่สตีฟเนี่ยบอกวอตว่าได้ 700 ดอลลาร์ ทั้งที่จริงแล้วมันคือ 5,000 US ดอลลาร์ วอตก็เลยบอกว่าว้าวนั่นมันเยอะมาก สตีฟได้เอางานที่เสร็จแล้วมาส่งให้กับเจ้านายและดูเหมือนว่าเจ้านายก็จะชอบเกมที่อยู่ในเครื่องนี้มากๆ และเขาก็ได้จ่ายเงินให้กับสตีฟ สตีฟก็ขับรถมาหาวอตที่บ้านเพื่อเอาเงิน 350 US ดอลลาร์มาให้กับวอต วอตก็กำลังคิดมุกที่จะอัดเข้าใส่เครื่องบันทึกเสียง ซึ่งเป็นมุกที่ฝืดมากๆ ระหว่างนั้นสตีฟก็มองไปเห็นเครื่องอะไรสักอย่างเขาจึงเข้าไปดูแล้วถามวอตว่ามันคืออะไร วอตก็บอกเขาว่านี่มันเป็นของที่เจ๋งมากที่ฉันกำลังทำมันอยู่ มันเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ที่สามารถต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์ เพื่อแสดงผลในสิ่งที่เรากำลังทำมันอยู่ได้ สตีฟ จ็อบส์ก็ได้ตื่นเต้นมาก บอกให้เปิดให้ดู แววตาของสตีฟ จ็อบส์เป็นประกายมาก เมื่อได้เห็นโค้ดต่างๆ บนจอคอมพิวเตอร์ สตีฟ จ็อบส์ก็ได้บอกว่านี่มันเจ๋งมาก มันจะปฏิวัติวงการคอมพิวเตอร์ วอตก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนัก เพราะเขาเนี่ยก็แค่ทำมันเล่นๆ แต่สตีฟนั้นกลับมองว่าสิ่งที่วอตสร้างขึ้นมานั้นมันสุดยอดและเป็นอะไรได้อีกเยอะมาก วอตบอกว่าเขาตั้งชื่อระบบนี้ว่าระบบปฏิบัติการ และยังไม่เชื่อนะว่าถ้าเกิดสร้างขึ้นมาจริง ๆ แล้วจะมีคนชอบมันไหม สตีฟจึงตัดสินใจพาวอตไปที่โฮมบลูสถานที่เสนอซื้อขายสินค้านวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างทางที่ขับรถไปทั้งคู่ก็ได้คิดชื่อของแบรนด์สินค้าด้วยกัน โดยเสนอชื่อว่าคอมพิวเตอร์ สตีฟ จ็อบส์กลับบอกว่าไม่เอาเพราะชื่อนี้มันเหมือนกับหนัง Star Trek จนเกินไป และสตีฟก็บอกว่างั้นเอาชื่อ Apple Apple Computer ผลไม้แห่งการสร้างโลก ชื่อที่ดูเรียบง่าย และทั้งคู่ก็ตกลงเอาชื่อนี้ และเขาทั้งสองก็ได้มาถึง Homebrew วอตก็ได้เสนองานของตัวเองเผื่อจะมีนักลงทุนคนไหนมาซื้องานของเขา เขาก็ได้สาธยายไปต่างๆ นานา แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาพูด พอเสร็จสตีฟก็รีบเดินออกมาจากห้อง พอเทอร์เรลเจ้าของร้านขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ก็เข้ามาหาเขา บอกว่าสนใจสิ่งประดิษฐ์ของทั้งคู่ และให้นามบัตรของเขา และบอกว่าอยากทำธุรกิจด้วย ต่อมาสตีฟ จ็อบส์ก็ได้มาหาพอลเทเรลที่ร้านของเขาเพื่อจะมาคุยตกลงธุรกิจกันโดยสตีฟนั้นเป็นคนที่พูดมีชั้นเชิง เขาพูดว่ามีหลายคนที่อยากได้สินค้านี้ทำให้พอนั้นตกลงซื้อของที่ 400 US ดอลลาร์ต่อชิ้น ซื้อ 50 ชิ้นจ่ายเงินเมื่อเสร็จงาน แต่สตีฟ จ็อบส์ก็ได้ต่อรองราคาจนได้ราคาที่ 500 ชิ้น ซื้อ 50 ชิ้นกำหนดส่ง 90 วัน แต่สตีฟนี่กลับบอกว่า 60 วันก็พอ และสตีฟก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน ขอพ่อแม่ที่อุปการะเขา ขอใช้โรงรถของพ่อเอาไว้ทำงาน แถมพ่อเลี้ยงเนี่ยยังบอกสตีฟว่าทำให้เนียนเลยนะลูก และทั้งคู่ก็ได้เริ่มงานกันในขณะที่วอตกำลังบัดกรีอยู่นั้นสตีฟก็ได้เข้ามาบอกว่าทำงานให้มันเนียนๆหน่อย ถึงคนจะมองไม่เห็นก็ตาม วอตก็ได้ตอบว่าฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นอยู่ แต่นายเนี่ยเล่นรับงาน 50 เครื่องใน 60 วัน จะเอาเวลาไหนไปเนียนล่ะ สตีฟจึงคิดว่าเราคงต้องหาคนมาเพิ่ม และสตีฟก็ได้คนมาช่วยเพิ่ม มีคนที่มีชื่อว่าวิล ดานิเอล แล้วก็คริส และพวกเขาก็เริ่มลุยงานกันต่อโดยแบ่งหน้าที่กันทำคนละขั้นตอน งานก็ออกมาสวยและประณีต และเครื่อง Apple Computer One เครื่องแรก ก็ถือกำเนิดขึ้นบนโลก ต่อมาสตีฟ จ็อบส์กับเพื่อนๆก็ได้เดินทางมาส่งของพอเทเรลเจ้าของร้านเปิดกล่องดู แต่พบว่าข้างในนั้นมีแต่บอร์ดไม่มีจอคอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดและเมาส์ พอเทเรลก็เลยบอกสตีฟว่าแล้วฉันจะขายยังไง คนซื้อเขาไม่มานั่งประกอบคอมหรอกนะ ใครก็อยากได้ของแบบสำเร็จทั้งนั้นแหละ แต่สตีฟกลับบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณ สตีฟยังบอกว่าคุณควรจะดีใจที่จะสามารถขายชิ้นส่วนอื่นๆได้เพิ่ม พอเร็วก็เลยบอกว่าผมจะพยายามละกัน แต่ถ้าขายไม่ได้เนี่ยผมคงไม่ได้ซื้อสินค้าของคุณต่อไป สตีฟก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเวอร์ชั่น 2 แบบครบวงจรที่มีทุกอย่างกำลังจะเสร็จ และเดินหน้าตาเยาะเย้ยออกไป และในตอนนี้เรื่องราวของ Apple One ก็ได้สิ้นสุดลงตอนต่อไปเป็นเรื่องราวของ Apple II นั่นรวมถึง Macintosh ที่สตีฟ จ็อบส์สร้าง ชายที่ถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและรับชมตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ